สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์ สองสามมือที่ผ่านมานี่นนทิยาไปตามให้เป็นคลิปแรกนะคะ มื้อนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะพระอาจารย์เพิ่นให้เมสซี่ส่งมาให้นนทิยาทางไลน์นะคะจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปแรกกับคลิปคลิปโค้งสุดท้ายจะบ่คือกันนะคะจะมีขอเปรียบเทียบนะคะจะมีเลขสองโตวนะคะ นะคะ นะคะการก่อสร้างของเพิ่นก็เป็นแบบนี้นะคะปูกระเบื้องนะคะ นะคะขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เด้อค่ะที่ ร่วมสร้างศาลาการประเรียนอยู่สำนักสงฆ์นะคะใกล้ๆจะใกล้จะเป็นวัดแล้วนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดจริงๆสร้างจริงๆนะคะ นะคะ นะคะคลิปแรกเป็นแบบนี้นะคะสำนักสงฆ์งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหกนะคะ เป็นลายมือของพระอาจารย์นะคะเพิ่นให้มาหกสามเก้านะคะ ตัดลงมาก็เป็นสามเก้านะคะ เป็นลายมือของเพิ่นทั้งสิ้นนะคะเพิ่นเขียนให้นนทิยานะคะ แล้วมื้อนี้เพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะส่งมาทางไลน์ นนทิยาจะอธิบายนะคะอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบนี่คือคลิปแรกนะคะบางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะ นะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์เป็นแบบนี้นะคะเป็นหกสามเก้า กับห้าแปดกับสองสองนะคะ นะคะ เพิ่นก็ขีดเครื่องหมายถูกคือหกสามเก้ากับห้าแปดกับสองสองนะคะเป็นลายมือของพระอาจารย์นะคะ นะคะ แล้วนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้จึงจะมีวันที่กำกับนะคะ ลายมือของพระอาจารย์เพิ่นจะจะบ่มีวันที่กำกับนะคะ เป็นรัฐบาลไทยนะคะหกสามเก้า ห้าแปดกับสองสองนะคะ นะคะนนทิยาจะสรุปให้นะคะ สำนักสงฆ์ว่าวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหกเป็นโค้งสุดท้าย หกสามเก้า ห้าแปดสองสองนะคะเพิ่นขีดเครื่องไม้ถูก เป็นห้าแปดกับหกสามเก้านะคะสามเก้านี่ก็ตัดลงมานะคะ ถ้าหมุนหกกับนี่เลขสามตัวจะเป็นหกสามเก้า หกเก้าสามนะคะเก้าสามหกเก้าหกสามนะคะ สามหกเก้าสามเก้าหกนะคะ นะคะเลขสองตัวก็จะเป็นสามเก้าเก้าสามสามหกหกสามนะคะหกเก้าเก้าหกนะคะ นะคะนนทิยาบ่อยากเขียนหลายนะคะ บ่อยากเขียนหลาย ก็เขียนซ้ำนี่นะคะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขทั้งหมดนี่สามารถซื้อได้บนล่างนะคะ นะคะนนทิยาก็จะไปท้ายถ้ำให้ เดือนหนึ่งไปสองครั้งนะคะก็อยู่ จังหวัดเดียวกันกับนนทิยาแต่ว่าคนละอำเภอนะคะจะไปบ่อยๆบ่ได้นะคะเพราะว่าเฮาก็ ถ่ายถ้ำหลายสถานที่นะคะ อยู่คนละอำเภอนะคะนะคะเพิ่นก็สร้างจริงๆทำจริงๆนะคะเป็น สำนักสงฆ์ใกล้จะเป็นวัดแล้วนะคะ นะคะถนนหนทางก็เข้าไปเลิกจักน้อยบางท่านบางคนก็อยากรู้จักชื่อบ้านชื่อวัดชื่อ เอ่อพระอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากเปิดเผยเท่าใดนะคะ พร้อมที่จะเปิดเผยเมื่อไหร่นะคะเพิ่นถึงจะอนุญาตนะคะนนทิยาถึงจะ บอกนะคะว่าเป็นชื่อบ้านชื่อวัด ชื่อตำบลชื่ออำเภอนะคะ นะคะ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นกะ อนุญาตให้นนทิยาไปถ่ายทำนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเพิ่นกะ ให้โอนเข้าบัญชีนนทิยานะคะ เพิ่นบอกว่านนทิยาถึงจะได้ไปถึงวัดทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดแน่นอนนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างนะคะร่วมสร้างศาลาการประเรียนสำนักสงฆ์ครั้งนี้นะคะ ถึงบ่ได้อ่านรายชื่อก็ยืนยันอีกรอบนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดแน่นอนนะคะ นะคะ นะคะสำหรับตัวเลขนะคะนนทิยาก็จะท้าย ตัวเลขตลอดจนจบคลิปจะบ่ได้นะคะสำนักสงฆ์ว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เลขสามตัวหางเดียวคือหกสามเก้านะคะสามารถหมุนหกกลับได้นะคะ เลขสองตัวก็จะมีห้าแปดกับสองสองนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถซื้อได้บนล่างไปกลับนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก็ดีอยู่แต่ว่าคนที่บ่มาช่องก็บ่อยากดีปานใดก็เงินที่เจ้าฝากมาก็คือดีตนในเจ้านั่นล่ะ มันถึงแล้วก็ผ่านแนดโลดพอใหญ่แห้งแน่นนนิยาแน่คือช่อง
แต่ว่าซ่องลูกศิษย์ลูกหานี่คือถึงตลอด
อืม อืม
มีแต่ตื้มไปหนา
เออ คืออาจารย์หน้าบุญนะเสียเนี่ยเพิ่นก็มาเพิ่นก็ผ่านช่องเพิ่นก็จะไปด่ามาว่าโอ้ยหักค่าซ่องเขาแล้วนี่มันเป็นสิทธิของเพิ่นเฮาอยู่บ้านเฮานอนซื้อก็ถือเลขท่านมาคนละห้าบาทสิบบาทบางคนใจดีกับพันสองพันมันก็หลายเงินคือหลาย บางเทื่อปัญหาค่าซ่องกับสี่หาหมื่นสองสามหมื่นหกเจ็ดหมื่นก็จะว่าเพิ่นเอาเงินหลายเพราะว่าเพิ่นตรงนี้คนงานตรงมีกินมีไส้ซุ่มมัน เอฟ ซี ก็ได้อย่าไปคิดอย่างมากมายเขานอนอยู่บ้านได้เลขสบาย เบิ่งแอบเขาแล่นจนล้อรถจนเหียน ต้องเข้าใจเขาเลขอยู่ใส่เขาซอกแซกหามาจนให้เจ้าจะพ่อเบิด ให้เจ้าท่านมาให้เจ้าจะสงสัย บางครั้งข่อยก็เห็นใจเพิ่นบางบางบางเจ้า ทั้งแอบก็ได้ก็ได้กำเงินในเพิ่นก็มีที่ผ่านมาสี่หมื่นเป็นแสนก็มีคันใดมาเป็นล้านเงินที่เจ้าท่านมา
นะคะสรุปเลขนะคะสำนักสงฆ์นะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหกนะคะ เป็นหกสามเก้านะคะ ตัดก็จะเป็นสามเก้านะคะ ห้าแปดกับสองสองนะคะ ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะคะ วันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจนะคะ ตัวที่เพิ่นมั่นใจมากๆคือหกสามเก้านะคะ อาจจะหมุนหกกลับนะคะ เป็นหก หกเก้าสาม เก้าสามหก เก้าหกสามนะคะ สามหกเก้า สามเก้าหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติแนวทางของสำนักสงฆ์โค้งสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ